รู้ลึกรู้จริงแบบแฟนพันธุ์แท้กับแบรนด์ซุปไก่สกัดฮานาโกะคือชื่อของปลาแฟนซีคาร์ปในประเทศญี่ปุ่นที่ได้รับการบันทึกสถิติว่ามีอายุยืนที่สุดในโลกโดยมีอายุรวมทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบหก ปี รู้จริงแบบแฟนพันธุ์แท้กับแบรนด์ซุปไก่สกัดวันที่ ห้า เดือน ห้า ของทุกปีถือเป็นวันเด็กผู้ชายของประเทศญี่ปุ่นโดยชาวญี่ปุ่นจะประดับธงปลาคาร์ฟไว้ในบริเวณบ้านซึ่งประกอบด้วยพ่อปลาแม่ปลาและลูกปลาเพื่อขอให้บุตรชายมีจิตใจเข้มแข็งเหมือนปลาคาร์ฟในตำนานโบราณของจีนนั่นเองครับ รู้ลึกรู้จริงแบบแฟนพันธุ์แท้กับแบรนด์ซุปไก่สกัด ในประเทศญี่ปุ่นได้มีการสร้างอนุสาวรีย์ปลาคาร์ฟและสลักตัวอักษรไว้บนแท่งหินว่าแหล่งกำเนิดนิชิกิกอยซึ่งเป็นอนุสรณ์ที่แสดงว่าประเทศญี่ปุ่นคือถิ่นกำเนิดของปลาแฟนซีคาร์ฟนั่นเอง แท้กับแบรนด์ซุปไก่สกัด เมืองนิกาตะในประเทศญี่ปุ่นนับเป็นเมืองที่มีจำนวนฟาร์มปลาแฟนซีคาร์ฟและผู้เพาะพันธุ์มากที่สุดในโลกจึงเรียกได้ว่าเป็นเมืองแห่งปลาแฟนซีคาร์ฟเลยทีเดียว รู้ลึกรู้จริงแบบแฟนพันธุ์แท้กับแบรนด์ซุปไก่สกัด M Legend คือชื่อของปลาแฟนซีคาร์ฟที่มีเจ้าของเป็นคนไทยเพียงตัวเดียวที่เคยได้รับรางวัลใหญ่จากการประกวดระดับโลกในประเทศญี่ปุ่นจากทั้งสามสมาคมในการจัดงานได้แก่สมาคมชินโกไก่สมาคมเซนนิปปอนออลลินไก่และสมาคมรินยูไก่ เชื้อไวรัส เค เอช วี หรือ Koi Herpes Virus คือโรคระบาดที่ร้ายแรงที่สุดของปลาแฟนซีคาร์ฟเมื่อปี สองพันสาม โดยได้ฆ่าชีวิตปลาคาร์ฟไปมากถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ตัน หรือคิดเป็นมูลค่าที่สูญเสียถึง สองร้อยแปดสิบ ล้านเยน รู้ลึกรู้จริงแบบแฟนพันธุ์แท้กับแบรนด์ซุปไก่สกัด คำว่าคินกินรินคือชื่อสายพันธุ์ปลาแฟนซีคาร์ฟที่มีลักษณะเกล็ดที่เป็นประกายมันเงาทั้งตัวซึ่งลักษณะเด่นนี้สามารถปรากฏได้ในปลาคาร์ฟสายพันธุ์อื่นๆอีกด้วย แบรนด์ซุปไก่สกัด Butterfly Goi คือชื่อสายพันธุ์ปลาแฟนซีคาร์ฟที่มีลักษณะเด่นคือมีครีบและหางยาวคล้ายผีเสื้อซึ่งลักษณะเด่นนี้ได้สามารถไปปรากฏเป็นลักษณะเด่นอยู่ในสายพันธุ์อื่นๆได้ด้วยเช่นกันครับ